กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ รถปิดบัญชีจากเจ้าของโดยตรงค่ะ แต่ยังอยู่สถานะรอเล่ม 2 สัปดาห์อยู่นะคะ Toyota วีโก้แชมป์ปี 2014 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซลตัว E เจ้าของเดิมเป็นผู้สูงอายุค่ะ ใช้อย่างทนุถนอมดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ แคปเปิดได้ภายในกว้างๆ สีดำ ตัวสูงมีบันไดข้าง กุญแจ 2 ดอก บุ๊คเซอร์วิสมีครบค่ะ ช่วงล่างเดิมนะคะ เรียกว่าสวยมาก เลขไมล์ก็น้อยค่ะ เพียง 90,000 โลเท่านั้นเองนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษี 69 นะคะ สไตล์เดิมๆทั้งคัน หน้าหลังก็เดิมๆค่ะ ด้านหลังกระบะไลเนอร์ของ Toyota ไม่มีรอยเจาะ ฝาท้ายไม่เป็นสนิมนะคะ คัสซีสวยเดิมค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว รถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำใดๆค่ะ ราคาคันนี้ 299,000 บาท อยู่ในอำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะคะ สนใจโทรคุยติดต่อผู้ขายค่ะ มีเบอร์โทรใส่ให้แล้วนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ